ข้างล่างบรรยากาศดีมาก
มีหน้าต่างที่สำคัญ
จ้ะ มีหน้าต่าง
ข้างบนไม่มีหน้าต่าง
มีหน้าต่างดูวิว
ข้างล่างมีหน้าต่างชมวิวได้ด้วย
สวยมากข้างบนมันจะเป็นมุม slope แบบมันจะแคบอ่ะ
จ้ะข้างบนเป็นหลังคาไง
ใช่
ข้างล่างก็จะเป็น สายตาแบบมีหน้าต่าง
โอ้นี่มันอย่างไร
แล้วมันขึ้นไปทำไม
คืนทำไมพ่อ
ใส่มาได้ก็ ไหนงานนึง อ่ะรับมาเดี๋ยวจะมีตังทอนอีก
ไปก่อนลงไปก่อน
อ่ะรับมา ได้อะไรมาบ้างครบไหม ตังทอนสี่สิบ
อันนี้ไม่ทำเลย
อ่าแบ่งคนอัน
ขึ้น เอาขึ้นเนี่ยกัน
ตังทอนสี่สิบ ได้ ไปขึ้นรถไฟฟ้ากัน
Two. Please stand clear of the platform edge.
ถือดีๆนะกลัวนะ คืนถูกไหมเพลงอ่ะให้แม่รับไหม
ขึ้นไหนก็ได้ขึ้นนี้กัน
อะไร นี้เราจะมาส่งเด็กกลับบ้าน
อี พี พิเศษมาส่งเด็ก
เชียงใหม่จะกลับแล้ว มาส่งเด็กเอ่อแข่ง
โอเอ
สวดโอเอวิหารรายที่กระทรวงวัฒนธรรมเรียบร้อยแล้วผ่านเข้ารอบชิงแล้วก็
ประสบการณ์ใหม่ เยอะแยะ
แข่งรอบชิงเรียบร้อยแล้วช่วงบ่ายตอนนี้ก็รอผล ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ว่าจะได้ที่เท่าไหร่ ตอนนี้เราก็มา ขึ้น รถไฟฟ้าเพื่อจะมารถไฟนอนปลายทางของเราคือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรตอนนี้มันจะถึงแล้วนะคะทุกคน
รถไฟฟ้า จ้ะ
สถานีปลายทาง
ผจญภัย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราลง
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ลงกันก่อนนะคะทุกคน
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะทริปนี้ทริปจบแล้วนะคะ เราจะเดินทางกลับบ้านแล้วกับทริปเจ็ดวันแปดวันของเรานะคะ ตอนนี้เราจะกลับด้วยรถไฟปูนปูน
รถไฟนอน <laughs>
รถไฟนอนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามารถไฟฟ้าตอนนี้เราไปรถไฟนอนเนาะเรากลับเชียงใหม่ด้วยรถไฟนอนนี่เลยสองทุ่มห้านาที ตู้เบอร์สิบสามเชียงใหม่นะคะ อะไรเนี่ยเอ่อประตูบี ประตูบี
ประตูบีไปทางไหนไม่รู้ไป
จ้ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไป
ใช่
เข้าไปก่อน
ถือนะอ้วมนะ
เราอยู่ตรงเราเกะกะเขา
มันคือเลขอะไร
เก้าถ้าอยู่ด้านบนกับแดง
ตังบน
ด้านบนน้องเอาของไว้ตรงนี้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะตรงนี้ลูก เอาของไว้ก่อน
นี่กะ
แก้วใหม่จ้ะ ห้องห้องน้ำใส่นี่ตรงนี้เนาะ
เอาเคลียร์ของก่อนเคลียร์ของก่อนเคลียร์ของก่อน
เอาขึ้นใส่ในกระบอกเอาบ่เอาไว้บนนี่ด้วยเนี่ย ถ้าต่าง ข้างล่าง
เราจะไปดูข้างบนกันนะคะ เอากล้องมาด้วย
เอาไปแล้วเหรอคะทำไมไปไวจัง
ไปแล้วตอนนี้ไปแล้ว
ไปแล้วตอนนี้กี่โมงเหรอ
สองทุ่มห้านาที
ตอนนี้หกนาที ตอนนี้หกนาที เพิ่งออกเมื่อกี้น่าจะออกเป๊ะๆเลย เราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน
มาถึงกันแล้วนะคะ กับข้างในรถไฟตู้นอนตู้ ตู้ที่สิบนะ ตู้ตู้
ขบวนที่
สิบ
ขบวนที่เท่าไหร่นะ
สิบนะ เมื่อกี้เราบอกว่าสิบสามนั่นน่ะมันเป็นด่วนพิเศษสิบสามแต่ว่าคันที่สิบ
ตู้ ตู้ที่สิบ
ใช่
ขบวนที่สิบสาม
ใช่นี่
ตรงข้ามกับขบวนที่เก้าแต่ขบวนที่เก้าเป็นไอตัวตู้ใหม่
ใช่
สิบสามเป็นตู้เก่า
ถ้าถ้าตู้ใหม่จะเป็นเบาะสีแดง
บอแดง
อันนี้เป็นเบาะขาว
จ้ะ
ก็จะเป็น
มีผู้โดย ก็ข้างก็จะ
พร้อมนอนเข้ามาถึงก็พร้อมนอน
มันเป็นเบาะนอนเลยเนาะ
อันนี้เป็นสองคนเป็นผู้ใหญ่กับเด็กน้อยก็จะได้ชุด สองชุด ก็เข้ามาถึงก็พร้อมนอนก็ปิดม่านก็นอนได้เลย
จ้ะ ด้านบนนะด้านบนมีอะไรบ้าง
ฮาร์ดแบท ข้างบนน่ากลัวมากเอากล้องมา
ไม่มีหน้าต่าง
ตอนนี้ข้างบนน่ากลัวมาก กลัวตกกันแหละตอนนี้
อ่ะขอต่อ
ชึบเนี่ย ดูสิมันไม่มีที่กั้นมันมีแค่แค่อันเนี้ยสองอันเนี้ย
จ้ะ ถ้าเด็กนอนดิ้นเนี่ยตกแน่นอนอ่ะ
<laughs> ใครนอนดินห้ามนอนข้างบน นอนข้างล่างดีกว่า
ข้างบนมีอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็จะมีผ้าม่านแล้วก็อันนี้คืออะไร นี่ เด็กจะถือค่ะ อันนี้คือปุ่มอะไร คือปุ่มอะไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เก็บของอะไรมั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นหมอน
จ้ะ
ไม่มีอะไรมีแค่นี้ละ ก็มันเป็นตู้นอนมันจะมีเดี๋ยวว่ากับข้าวให้เราได้ไงเนาะ โอเค ตรงนี้ก็มีที่ให้เก็บของข้างบนตรงนี้ได้ด้วย ตอนนี้เราก็เก็บของให้เรียบร้อย
จ้ะเตรียมไว้ ตะกร้าไว้เก็บของ
แล้วก็พัดลมเบลอ
จ้ะพัดลมเบลอเราปิดไว้หนาว
แล้วก็มีไฟอยู่ตรงนี้
จ้ะมาข้างล่าง
เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่ง รอเด็กก่อนสิเด็กกำลังรีวิวอยู่
จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็เจอผ้าห่มไม่พอขอเพิ่ม
อย่าสายอย่าสาย เออ
ก็มียุงด้วย <laughs> ยุงไงเห็นไหมทุกคน เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยยุงอ่ะพ่อมียุงด้วย
จ้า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 
อ่าโอเคเราไปไปที่ไหนต่อก็ไม่รู้ไป
ไปข้างล่าง นี่ เราขึ้นมาเสร็จเขาก็มาอะไรนะ
เรามาดูที่วิธีการลงที่ถูกต้อง
เช็คตั๋ว
เช็คตั๋วแล้วก็
ช่วยด้วย
กับข้าว
ใช่มารับเมนูอาหารรับออเดอร์
เย็นชิน
อ่ะเด็กเด็กลงก่อนเด็กลงก่อน เด็กหวาดเสียวมาก
น่ากลัวมากข้างบนเลย คือไม่มีรั้วกั้นแบบนั้นเลยอะแบบ
ด้านล่าง
จ้ะ
โล่ง
จ้ะ
ด้านล่างมีที่เปิดพัดลมอยู่ตรงนี้
ข้างล่างก็
ใช่
ไม่หรอก
ข้างบนน่ะสีดำๆอ่ะ
มีสวิตช์เปิดพัดลม จ้ะ
อ๋อ
เปิดกับปิด
แล้ว
ข้างล่างบรรยากาศดีมาก
มีหน้าต่างที่สำคัญ
จ้ะ มีหน้าต่าง
ข้างบนไม่มีหน้าต่าง
มีหน้าต่างดูวิว
ข้างล่างมีหน้าต่างชมวิวได้ด้วย
สวยมาก
ข้างบนมันจะเป็นมุม slope แบบนี้มันจะแคบหน่อย
จ้ะข้างบนเป็นหลังคาไง
ใช่
ข้างล่างก็จะเป็น มุมสายตาอะไรมีหน้าต่างกันมาอันนี้ถึงไหนแล้วไม่รู้
ดูชมวิวไป แต่ว่าอยากให้ตรงนี้มันชัดๆหน่อยเนาะเนี่ยตรงเนี้ย
เขาไม่ได้เช็ดไงว่ามันน่าจะผ่านฝนผ่านอะไร
ใช่ ใช่
ผ่านฝนผ่านร้อนมาเยอะแยะละ
ถ้ามันแบบใส่กิ๊กนะมันจะแบบ
คือดี
แต่ที่แน่ๆถ้ามาจองเราเราจองที่ที่
เก้ากับสิบ
เก้ากับสิบมันจะมีปลั๊กด้วย
ใช่
อยู่ข้างๆพอดี
ปกติที่อื่นไม่มีนะนี่ มีปลั๊กไฟ
ให้ด้วย
มีปลั๊กไฟให้ด้วยแต่ที่อื่น
ว่าหนาวนะ
แต่ที่อื่นไม่มีนะผมหาไม่เจอไม่มีนะ
เราแบบว่าเป๊ะๆ
นี่ เราก็ขึ้นสองทุ่ม ขึ้นมาก็จะนอนกันละ
เพราะว่าเรามาตอนแกออกสอง
เรามาสองทุ่มไง
ข้างล่างก็เหมือน
ขบวนก่อนหน้านั้นมันหกโมงเนาะ
เหมือนข้างบนนั่นแหละ
อ่ะ โอเคประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว
โอเคไหมคะเด็ก
เดี๋ยวรอรถไฟ
โอเค
แม่แม่แม่ว่าเด็กจะโอเคกว่านี้ถ้าเด็กได้นอนคนเดียวอะเด็กจะ
นิ่งแล้วก็ไปดูห้องน้ำ
happy
happy เธอไปนอนเบียดมาคนหมดนะ
<laughs> แม่แม่ว่าขอตกเตียง
ไม่ไม่เอาน้องเมย์ไม่นอนว่าเธอนอนตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้แม่นอนตรงตะแกรงวางของเหรอคะ
ใช่
จ้ะ โอเคดีมากเลย
ดีมากด้วย
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน
เวลานี้ไม่เอาแม่เลยนะเมื่อคืนก็ไม่เอาแม่ เพื่อนแซวว่าไม่เน่เน่ไม่รักแม่เลยทิ้งแม่
หนีไม่นอนกับเพื่อน
ไปนอนจับมือกับเพื่อนแล้วแม่นอนกลัวผีอยู่คนเดียว
คือทั้งห้องอะไม่ไม่แบบว่ากลัวผีกันหมดเลยอ่ะ
เออนั่นแหละไปป้าคอนป้าคอนจะไปดูห้องน้ำละให้ป้าคอนไปดูห้องน้ำก่อน
มีมี ไป ไปรีวิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกัน
เราก็จะไปรีวิว
เขามีมีนั่นอยู่
อ๋อ
จ้ะ
ห้องน้ำกันนะคะ
ไม่ไม่ป้าคอนไม่ไปเจอพี่นั่งก่อน
เอา
อ่ะไป เดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาเช็คของอยู่นี่พี่เขาเช็คของอะไรอยู่ไป
ไปไหน
เดี๋ยวป้าคอนไปนอนยืดเส้นยืดสายก่อน
เฮ้ยระวังตกนะยืดเส้นยืดสายเนี่ย
จ้ะ
เออ
ซูมเข้าไปที่เหม่ง เปิดเหม่งรับทรัพย์
สวัสดีครับสามคนเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
ครับผม
เชียงใหม่
เลขที่เก้ากับเลขที่สิบบวกเด็ก
บวกเด็กค่ะบวกบวกเด็กขอผ้าห่มให้เด็กด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม เดี๋ยวขอน้องเขาเนาะ
ค่ะ
เก้าสิบบวกเด็กโอเค
เด็กแย่งของผู้ใหญ่ไปแล้ว
เด็กแย่งผ้าห่มหนูไปแล้ว
อ่ะไป เรามารีวิวห้องน้ำกันอันนี้
อยู่ห้องน้ำตรงนี้เป็นโซนซิงค์น้ำอ่างล้างหน้าตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันเด็กน้อยก็มาทำตรงนี้แล้วบรรยากาศเป็นยังไงนะล้างหน้าแปรงฟันเป็นยังไงนะ
อ่างล้างหน้า
อ๋อแบบนั้นเหรอ
โยกเยกหน่อย
แต่ก็เรียบร้อยผ่านไปด้วยดีก็ดีกว่ ได้แปรงฟันเนาะ
น้ำสะอาด
มีที่จับนั้น
น้ำสะอาด
ห้องน้ำ
ห้องน้ำมีสองแบบ
เหมือนรถไฟทั่วไปเลยต้องอันนี้หน่อยนะคะทุกคน
ห้องน้ำมีสองแบบ แบบ
ชักโครก
ขวดน้ำมาอยู่ตรงโน้นเหยียบเอา
แต่
เหยียบเอามีที่ฉีดตูด
อะไร
เหยียบเหยียบน้ำล้างตรงนี้ไง
เอาอยู่ตรงไหน
นะตรงนั้นไปดูดิ
นี่
เห็นไหม
อ๋อ
ไอ้ยัดเท้าเหยียบเอา มีทิชชู่ด้วย
เนี่ย มันเป็นนี้ไงหน้าต่างอ่ะแล้วเวลาเรายืนอาบน้ำอ่ะ ก็เห็นนะ
มาดูฝั่งนี้
อันนี้ก็จะเป็น แบบนี้ เนี่ยเป็นฝักบัวให้อาบน้ำในห้องอาบน้ำแล้วก็ถ้าเรายืนอาบน้ำก็จะเห็นวิวธรรมชาติสวยๆธรรมชาติก็จะเห็นเราเหมือนกัน
ที่อาบน้ำ <laughs>
แต่ว่ามันเป็นตู้เก่าอยู่มันจะเป็นระบบธรรมชาติก็คือลงไประหว่างทาง แต่ถ้าเป็นตู้ใหม่อ่ะมันจะเป็นระบบที่
จ้ะ
มีอันนั้นละ มีใช่มีถังรองรับละ
มีถัง อืม
ตู้เบอร์อะไรนะเพราะที่เป็นเบาะแดงอ่ะ ตู้ที่เป็นเบาะแดงอ่ะมันจะเป็นตู้ใหม่
อ๋อ ถ้าเป็นตู้ใหม่เป็น
จะไม่ใช่ระบบธรรมชาติแบบนี้ที่ถ่ายลงไปแล้วเห็น อะไรนะดินหินระหว่างทางแต่ข้างในมันจะมีบอกว่า
เขาบอกว่าห้ามห้ามถ่ายตรงสถานี
ก็คือจุดที่จอดอ่ะก็คือตรงสถานีอ่ะห้ามห้ามเข้าห้องน้ำห้ามถ่ายห้าม อุจจาระปัสสาวะทุกอย่างเพราะว่ามันจะฝากของฝากไว้ที่เขา
เขาเอาของฝาก
ใช่แล้วก็ ปล่อยไประหว่างทาง แต่ถ้าเป็นเป็นตู้ใหม่รถใหม่มันเป็นระบบใหม่มันก็จะ
มีถังข้างใต้
ใช่ ก็คือเข้าได้ตลอดเวลา จะเข้าตอนไหนก็ได้ ก็ไม่ต้องรอว่าต้องรถออกเท่านั้นต้องต้องรถไฟออกเนาะก็ ปวดก็เข้าได้
การ เขาเรียกว่าอะไรนะนอนพอดีไหม
พอดีนะ
ประมาณร้อยแปดสิบนอนได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ เอาของไว้
ของปกรร้อยเจ็ดสิบก็นอนได้อยู่มีเหลืออยู่
เอาของไว้ปลายเท้าได้อยู่ เขาทันมางับตอนไหนอะ
มางับมาเก็บแล้วเขาจะไป ช่วยโบกี้อื่นละอันนี้ก็
ไม่เมื่อกี้มันยังลงมาข้างล่างอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วทันมางับตอนไหนไวขนาด
ที่ห้อย อ่า ที่ห้อย มีปลั๊กมีที่เดียวนะ
คือมันจะเป็น
หาไม่เจอละที่อื่นอะ
เตียงสองชั้นมันจะลงมาให้เรานอนแต่พอตอนกลางวันก็จะกลายเป็นรถไฟตู้นั่ง
อ่า เขาจะเก็บละ
เขาก็จะเก็บที่นอนขึ้นก็จะเป็นรถไฟตู้นั่งสำหรับตอนกลางวัน กลางคืนคนเดินทางกลางคืนก็นอน
สวิตช์พัดลมอยู่ตรงนี้ เมื่อคืนไม่เห็นนะตรงนี้ นี่
ใช่พี่เขาบอก
สวิตช์พัดลม
แต่ว่ามันจะตัดระบบทำลายตัวเองอัตโนมัติ
ตอนกลางคืน
ใช่
ตอนกลางคืนน่าจะหนาว
แต่เวลาเราปิด
เพราะมันเย็นไง
เวลาเราปิดม่านมันก็จะร้อนเหมือนกันนะ เพราะว่าแอร์มันไม่ได้เข้าข้างในม่านเราไง
อ๋อ
อ่าพ่อแม่ก็เลยหาว่า เอ๊ะทำไมพัดลมมันไม่ออก เป็นว่าเขาตัดระบบตัวเองอัตโนมัติ
อ๋อ ปิดไฟไว้ก่อน
ใช่
เซฟ ที่เขาก็มาไล่จัดของแล้วก่อนถึงสถานี
จากตอนเช้า ใช่ เพื่อเตรียมรับ
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารที่สถานีปลายทางแล้วที่เชียงใหม่ก็จะเป็นรถไฟตู้นั่งแล้วก็จะเดินทางกันตอนกลางวันส่วนเราก็ใกล้ถึงสถานีปลายทางแล้วตอนนี้อีกประมาณน่าจะสิบนาทีแล้วก็จะถึงแล้ว
จัดเก้าอี้เรียบร้อย เกินสิบนาที กระเป๋าใหญ่ก็อยู่ได้นะ
ใช่แค่รัดไม่ให้มันร่วงแค่นั้นแต่พี่เขาเป็นคนดูแลหมดเลยนะเมื่อคืนเขามา
ดูแลเป็นโบกี้ อ่า
ใช่ที่เมื่อคืนเขามาเขาดูแล
อะไรติดขัดอะไรก็แจ้งพี่เขาได้
ใช่เมื่อคืนเด็กน้อยก็ขอผ้าห่มไปเพิ่มไปเพราะว่าที่นอนรวมกับแม่ก็นอนได้สบายนะลูกเนาะก็ไม่ได้อึดอัดอะไรแค่เด็กน้อยจะนอนดิ้นหน่อยถ้านอน
นอนดิ้น
ใช่มันจะเบียดแม่ไงแม่ก็จะน้องนี้ขยับไปหน่อยลูกเดี๋ยวแม่จะตกเตียงก็ขยับให้
โดยรวมก็โอเคอยู่ นอนสบายอยู่
เปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกที่รถไฟตู้นอนเป็นไงบ้างคะเด็กโอเคไหมคะเด็กเป็นไงบ้างโอเคไหมสนุกไหมสนุกมาอีกไหมรถไฟตู้นอนนะถ้าครั้งหน้านะถ้าเราจะเที่ยวรถไฟตู้นอนเราไปเบาะแดงกันเราไปรีวิวเบาะแดงกัน
โยกเยกโยกเยก วิวอะไรนะ
รีวิวเบาะแดงใช่มันจะเป็นอีก
บ่อแดงอ๋อ
step หนึ่งจะเป็นอีกเวลหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งที่ up
บวกไปอีกพันเออ บวกไปอีกร้อยกว่าบาท
ใช่ไม่เยอะบวกไปอีกไม่เยอะแต่พอดีว่าคราวนี้เราจองแบบนี้ไปแล้ว
เพราะว่ามันจะรถบ่อแดงจะมาก่อน
เวลา
ไปก่อน
ใช่เวลา แล้วเราต้องเผื่อเวลาเพราะเด็กน้อยจะทำธุระเสร็จหรือเปล่ายังไม่รู้เราก็กลัวว่าถ้าจองเสร็จไวแล้วเรามาไม่ถึงเราก็จะ
พลาดอีก
ใช่พลาดอีกแล้วก็เดี๋ยววุ่นวาย
<laughs> ได้ไปหาอีก
ใช่ก็เลยเอาเผื่อเอาเวลาที่เราจะสบายสบายก็เลยได้สองทุ่มเมื่อคืนก็เป็นตู้นี้
จ้ะ ก็เลือกเอาก็ระหว่าง ตู้ใหม่ก็คือขบวนที่เก้า
ว่า
ตู้เก่าคือขบวนสิบสาม เลือกเอา
สิบสาม อ่า
ตู้กับสิบเก้ากับสิบสาม
ราคามันต่างกันไม่เยอะนะคะในส่วนของราคาแต่ว่า
ร้อยกว่าบาท
ความสะดวกสบายต่างกันแน่นอน
จ้ะ
ตั้งแต่ห้องน้ำตั้งแต่อะไรเลยเพราะว่ามันเป็นตู้ใหม่เนาะตู้ใหม่อะไรก็จะใหม่ทุกอย่างก็จะใหม่แอร์เอยอะไรเอย
ระบบนั่งอะไรพวกนี้ก็มีไฟฟ้าหมด
ใช่ ใช่
ชาร์จไฟได้เลย
ใช่มัน
จ้ะ โอเค ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะถึงปลายทางแล้ว
เดี๋ยวก็เตรียมตัวเอาของลงรถกันนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามชมของคลิป แฟมิลี่หนีเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอเอาของลงรถก่อน บ๊ายบาย
แน่มาแล้ว โอ้ยไวมาก ป้ายอยู่ไหนไม่รู้
สัญลักษณ์ของไทย คือสัญลักษณ์ที่ตั้งธงธง